สวัสดีค่ะ น้องข้าวหอมค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมจะมาบอกรักแม่ คุณแม่ให้กำเนิดหนูมา คุณแม่เลี้ยงดูหนูมาเป็นอย่างดี แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำหนู ทุกวัน คุณแม่รักหนู ดูแลหนู ใส่ใจหนู คุณแม่เป็นทุกอย่างให้หนู คุณแม่คอยเป็นกำลังใจให้หนูทุกๆเรื่อง พอหนูเสียใจแม่ก็จะคอยปลอบ สุดท้ายนี้หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะคะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่ทำให้แม่ผิดหวัง สุดท้ายนี้หนูอยากบอกรักแม่ค่ะ บ๊ายบาย